สาขา4นาป่าสุปยูเติมสต็อกอัดแน่นเต็มทั้งลานแล้ววันนี้ใครอยู่ชลบุรีกรุงเทพปริมณฑลมาได้เลยเติมมาให้มันเป็นรีโวดีแม็กฟอร์ดมิตซูไททันมิตซูบิชิอ้าวเดี๋ยวกูพูดซ้ำทำไมวะเฮ้ยฮอนด้าโตโยต้ามีครบหมดวันนี้มีโซนไหนน่าสนใจไปชมกันเว้ยกับโซนแรกกระบะเน้นใช้งานปี 17 ขึ้นไปโตโยต้ารีโวอีซูซูดีแม็กหรือจะเป็นมิตซูไททันมีให้ค่างวดเริ่มต้นแค่ 5,000 กว่าบาท มาใช้ได้เลยแคป 2 ประตูตัวเตี้ย หรือจะเป็น 4 ประตูยกสูงออโต้แมนนวลทักมามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย กับโซนที่ 2 เก๋ง 4 ประตู 5 ประตูทุกค่ายทุกรุ่นโตโยต้าฮอนด้านิสสันมิตซูมาเลือกกันได้เลยซิตี้วีออสยาริสเอทีฟนิสสันมาร์ทอเมร่าเยอะแยะมากมายค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญากับใครหารถเก๋งไว้ใช้งานคุณภาพดีๆ ทักมาได้เลย รถครอบครัว MU-X Fortuner ปาเจโร่ฟอร์ดเอเวอเรสต์มีให้ครบหมดสำหรับกลุ่ม PPV ใครหาอยู่ขอรายได้ 20,000 ออกได้ทั้งแถวนี้เลย ทักมาได้เลยครับกับ 7 ที่นั่ง แล้วนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ 700 กว่าคันนี่สาขา 4 นาป่าสุปยูนใครอยากดูคันไหนยังไงเพิ่มเติมทักทายมาได้เลย เดี๋ยวจะส่งให้ดูรถมือ 2 คันสภาพเกรด A พร้อมงานบริการและการรับประกันหลังการขาย 3 สิ่งนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปจากเรา C Home Car Center คุณภาพเหนือราคาไม่จกตาที่ C Home ครับ มาเลย